ทำอะไรอยู่ครับ รัน รันอยู่
สวัสดีครับทุกคนช่วยเอ็มขอจอหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับ
โอ้จินนี่จ้านี่นะใครมารอ
พี่เจี๊ยบจะพาไปลบ
พวกเราก็อยากจะขอได้จะ
เป็นโรคกับใคร
ไปลบ พี่เจี๊ยบ เออไม่ไปได้ไหมคะตะเข็บอ่ะ
ใช่1-1ตาสุดท้ายพี่นิกิ
ที่ได้เจอกัน
ตาสุดท้ายตาสุดท้ายเขาชนะหนึ่งเราชนะหนึ่งอันนี้ตาสุดท้าย
งานเป็นพี่สาวสุดท้าย พี่สวัสดี
พี่นิกิลืมแล้วเหรอครับว่าคิดถึงสะกดยังไง
อย่าฟ้องพี่เจี๊ยบแบบนั้น
จ้าจ้า
พี่เจี๊ยบโหยเอ้ยปัดพี่เจี๊ยบปัดข้อความก่อนนะคะ
ไม่งอน เขาบอกไม่งอนเขาบอกทำได้เลย
ใจเดียว ใจเย็นๆอย่าพิมพ์แบบนั้นเดี๋ยวพี่เจี๊ยบเข้าใจผิด โหยมันถึงหน้าสิวหน้าขวานแล้วแค่ยืมเองอะ บินไปกัมพูชาไม่ไปได้ไหม
เอจะไปเหรอ
หนูชอบรังสิตค่ะ9 คนสบายๆถ้าห้องเราทำไม่ได้
ให้ถามเหรอ
หนูจะโยนพอเท่าเลย
ให้ถามเหรอโอเค
บนล่างด้วยนะครับ
พี่ขอบคุณค่ะ
up and down up and down my people up and down
เอมพี่นิกิบอกว่าพี่นิกิจะยิงนะ
อืมอาพี่
พี่นิกิ
สวัสดีค่ะ
เอมบอกว่ายิงได้เลย
พี่เจี๊ยบเข้าข้าง
เอมบอกว่ายิงได้เลยพี่นิกิ
พี่เจี๊ยบเข้าข้าง
พี่ส่งให้พี่เอ็มได้นะ
พี่นิกิ พี่นิกิวันนั้นเรายังทำคอนเทนต์ด้วยกันอยู่เลย
พี่ส่งให้พี่เอ็มได้นะ
พี่นิกิ
พี่
พี่
วันนั้น
เปียทำไม
เจี๊ยบบอกว่าเอ็นดูน้องค่ะ
เรายังทำคอนเทนต์ด้วยกันอยู่เลย
ทำไมมาทำไมเปลี่ยนเป็นกระจุย
อีกสามคนครับ สามคนพี่ๆครับสามคนเอ็มข
ดู ผู้หญิงผมเด๋อคนนี้เป็นของคุณนะคะ
อดอกกุหลาบ เออ
รอคุณรอคุณรอคุณ
โอ้ my god
นาน นานสักทีโอ้
พี่ภูมิเหรอ
my god
challenge ไม่ผ่าน
อุ๊ยได้ยินอะไรไหมโอลาฟ
โอ้ my god
แรงมาก
โอ้ my god
เขาบอก challenge ไม่ผ่านค่ะ
พี่นิกิยิงมาเลยครับ
เห็นไหมพี่นิกิเอ็มบอกให้ยิง
พี่นิกิ
อันนี้เขาพูดถึงอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ไม่มาช่วยเอ็มทำ challenge เลยอ่ะ
ยอนสวัสดีค่ะ
นานนานสักทีได้เจอกันแน่ฮ่าฮ่า ทีมหนูเขาต้องภูมิใจในตัวหนูแน่
ภูมิใจสุดๆ30 วินวมไหมหรือว่าไง
ไม่เจมี
จะสู้
ไอ้วะ
ไม่ลูก ตัดนมใช่ไหม
ตั้งใจแรงมาก เพื่อทีมของเรา
ทุกคนเขาส่งพลทหารมาส่งตัดนม
ขออนุญาตแนะน
ขอบคุณครับ thank you
โอ้ยขอบคุณพี่เจี๊ยบครับ
ำโตเด้อ
ขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับ
ขอบคุณครับ
เธออีหล
หูคาถาสี่อันไม่ติดนวมสักอันเลยอ่ะ
ี มันอาจจะอยู่ที่โชคด้วยค่ะ
ขอบคุณขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับเอ้ยพี่เจี๊ยบมาช่วย
ขอบคุณครับ
มันพี่เจี๊ยบน่ารักเนาะ
พี่กิบอกรู้ทัน
น่ารักที่สุด ขอบคุณ
ใจส้มพี่กิตัดนวม
ได้สวัสดีค่ะ
<laughs>
พี่นี่ขอบคุณนะคะ
พี่นิกิน่ารักที่สุดส่งไม่ได้ก็ตัดนวมเขา
พี่เอ็มขอบคุณนะพี่เอขอบคุณค่ะเบลล่า
ขอบคุณครับ
ของขวัญโอลาฟแปลกๆดี
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
พี่มีสิทธิ์ทนครับ
พี่เจี๊ยบบอกว่าของขวัญโอลาฟแปลกๆดีไม่เหมือนของไทย
ใช่ใช่มีแปลกๆเริ่มเลย
ใช่ โอเคครับพี่เอโอลาฟขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายนะ
โอลาฟ thank you นะเดี๋ยวมาดู
บ๊ายบายครับ